โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐณิชาธรรมวารินค่ะ ค่ะ ก็
วันนี้ภาพที่เราชนะคอนเซ็ปต์แนวคิดอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ผ้านี้ก็ทำมาจากผ้าฝ้ายผสมกับไหมนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะให้มันดูเป็น modern มากขึ้นค่ะ โดยคอนเซปต์มาจากหนังเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับความรักค่ะ เป็นความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ซึ่ง ผู้ชายเนี่ยเขาก็มีความชอบผู้ชายด้วยกันเองตอนหลัง แล้วแต่ว่ากับผู้หญิงเขาก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันได้อยู่ หนูก็รู้สึกว่าสิ่งความรักคือสิ่งสวยงามอะค่ะ หนูก็เลยทอโดยใช้สีฟ้าแล้วก็สีชมพูเป็นหลัก สีฟ้าแทนตัวผู้ชายแล้วก็สีชมพูแทนตัวผู้หญิง แล้วก็ไล่จากสีชมพูลงมาเป็นสีฟ้า ให้ผ้ามันดูกลมกลืนกันค่ะ เหมือนความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงของและผู้ชายแบบสวยงามแล้วก็ไปได้ด้วยดีนะคะในฐานะของความเป็นเพื่อน ค่ะ ก็ในผ้าก็จะมีสอดแทรกสีชมพูเข้าไปเป็นผ้าไหมค่ะ เอ้ยเป็นเส้นไหม แล้วก็ทอด้วยเส้นฝ้ายค่ะ
ตรงที่เป็นลายว่างๆตรงนั้นคือจงใจที่จะทิ้งเป็นที่ว่างไว้หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ จงใจเว้นที่ว่างเอาไว้ หนูรู้สึกว่าเหมือนเพศสภาพมันก็เหมือนกับถ้าในสังคม บางคนอาจจะมองว่าแบบมันคือข้อบกพร่องที่ไม่สวยงามแบบที่แบบว่าเพศเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างนี้แต่หนูรู้สึกว่า ความบกพร่องพวกนี้เป็นสิ่งสวยงามอะค่ะหนูก็เลยแบบ แสดงออกมาในผืนผ้าผืนนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นงานประกวดงานแรกค่ะ แล้วก็เป็นการออกแบบ เคยออกแบบตอนเรียนแล้วครั้งหนึ่งเป็นลายไทยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
จบด้านไหนมาครับผม
แฟชั่นศิลปากรค่ะ
ศิลปากรใช่ไหมครับ
แนวคิดหนูใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว แล้วก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับหนังมาชอบสร้างเป็นผลงานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็การวิธีการทอต่างๆก็ประมาณสองเดือนกว่าได้
ทอเองเลยนะ
ทอเองค่ะ
แล้วเครื่องทอซื้อที่บ้านเลยเหรอ
เครื่องทอหนูไปใช้ของมหาวิทยาลัยค่ะ ที่นครปฐมที่สนามจันทร์
อ๋อที่สนามจันทร์ที่ไป
ใช่ อย่างแรกหนูรู้สึกว่า ความสวยงามก็คือความแววของผ้าไทย แล้วก็การย้อมธรรมชาติของคนไทยอะค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าควรอนุรักษ์เอาไว้เหมือนผืนนี้เหมือนกันหนูก็มีนำแหล่งมาจากบุรีรัมย์ซึ่งมาจากบ้านเกิดของหนู ย้อมฟางอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีหินโมคลานย้อมดินเอ้ยย้อมหินโมคลานนะคะจากเชียงใหม่ที่หนูเคยไปฝึกงานมาแล้วเหมือนหินโมคลานเขาบอกว่าแบบมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเนื่องจากรัฐบาลหรือแบบว่าแบบการจราจรเขาจะฉาบหินนี้
อืม อืม
มันก็จะไม่มีแล้วหนูก็เลยสนใจที่จะนำหินนี้มาเผยแพร่ลงบนผืนผ้าด้วยค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้ด้วยนะตัวใช่ไหมครับ
ให้ ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่อลายอะไรมีตั้งชื่อไว้ไหม
ลายเหรอคะ
อ่าตั้งชื่อไว้ไหม
ตั้งชื่อผืนผ้านี้หนูให้ผลงานนี้ว่า Unconditional Love ค่ะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ใช่
โอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ